ไม่ต้องยืนจับเวลาอีกต่อไป ทำไข่ต้มไข่ยางมะตูมไข่ลวกง่ายๆ แค่กดปุ่มเดียว มีใครเป็นเหมือนเราบ้างไหม บางวันอยากกินไข่ลวก ไข่ยางมะตูม แต่ก็ขี้เกียจยืนจ้องจับเวลา วันนี้เลยหยิบตัวช่วยตัวใหม่ของเรามาอวดทุกคนค่ะ นี่เลยเครื่องต้มไข่อัตโนมัติของ Kento Lite ตัวนี้เล็กกระทัดรัด แต่ฟังก์ชันแน่นมาก ใช้งานก็ง่าย แค่เสียบปลั๊ก ใส่ไข่ เติมน้ำแล้วเลือกโหมดแค่นั้นเลย เครื่องนี้ต้มไข่ได้ สี่ ฟองพร้อมกัน มีโหมดให้เลือกถึง หก โปรแกรม ขนาดเล็ก พกพาง่าย ล้างทำความสะอาดง่าย ไข่ยางมะตูมเลือก แอล หนึ่ง ไข่ออนเซนก็เลือก แอล สอง จะได้ไข่แดงเยิ้มๆเลย หรือถ้าใครอยากได้แบบไข่สุกเต็มที่ก็กด แอล สาม ค่ะ และทำไข่ตุ๋นกด แอล สี่ ไข่ต้มชากด แอล ห้า หรือโยเกิร์ตก็กด แอล หก ใช้งานง่าย ล้างทำความสะอาดง่าย และราคาก็ดีมาก คือเป็นของใช้ในครัวอีกชิ้นที่เรารู้สึกว่าซื้อแล้วใช้จริงคุ้มมากค่ะ ใครกำลังมองหาเครื่องต้มไข่อัตโนมัติดีๆ ใช้ง่ายๆ ราคาไม่แรง เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว กดเข้าไปดูรายละเอียด หรือกดสั่งซื้อได้เลยจ้า